อีพ่อเจ้ากินข้าวแล้วบ่
ว้ายยังอยู่หั่นแล้ว
เจ้าสิกินหยังล่ะบาดนี้เอ้า
มามามามึงออกมา มา
โอ้ยคนถามก็บ่ปากเนาะ
ถือใจแม่ถือใจแม่ หมุนแม่นๆเด้อคนสวยเด้อ
อีพ่อ อีพ่อเจ้าสิกินข้าวกับหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าเฝ้ามาถามห่วยคนกำลังลุ้นอยู่นี่ไปซื้อสองหามาปนลวกผักแล้วก็แล้วตัว
เนาะฮึ ไปซื้อสองหามาปนกับลวกผัก
เออว้า น่ะเห็นบ่ จักหยังเป็นหยังดอกบาดสิไปไสก็ไปแน่นะ อย่ามากวนแม่ยามคนรุ่นเลขนั่น โอ้ สิซื้อหยังก็ซื้อโลดไป ก็สั่นก็ไปซื้อปลาทูหันมาปนเอาหาสองมาทอดจักสองสามหน่วยก็แล้วตัวเขาแรงซื่อๆว้า น่ะเห็นบ่ จักหยังเป็นหยังดอกบาด